หลักหมื่นเอาหลักหมื่นก็พอ หลักหมื่น อ่าต่อไปนะครับ ถ้าเกิด field มันเยอะมันจะไปทางแนวนอนเนาะเราต้องเลื่อนไปทางแนวนอนในการกำหนดค่ามันเนี่ย collection อ่ะ เอ ไอ ดี มันจะกลายเป็น primary key นะครับ เราต้องเป็น primary key อ่า ทีนี้ เอ ไอ ดี เนี่ย ห้ามว่างเลยเนาะ ห้ามว่างไม่ต้องติ๊กใช่ไหมครับ ห้ามว่างไม่ต้องติ๊ก ตรงนี้นะครับ บริเวณคำว่า เอ ไอ เนี่ย หรือหรือภาษาอังกฤษมันคือ auto increment เนี่ย ก็คือการถ้าเกิดเราเลือกติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ มันหมายความว่า
เอาตารางไหม
field นี้มันจะมีข้อมูล
มีเก็บมีเก็บแรกเทิงน่ะมีเก็บเทิงเออ
เริ่มต้นที่หมายเลขหมายเลขหนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ
บ่บ่อันเอง
โดยที่เราไม่ต้องเพิ่มเอง
เออเออ
นะครับ
สั่งมา
ความยาวสี่ครับ
Address นี่นะมันบ่ดอก
อ่ะคำตอบ มาบ้านเลขที่ number เนี่ย
อืม
number น่าจะเป็น อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แค่เลือก
เอาเดี๋ยวนะ
collection แล้วก็ติ๊กตรงนี้เฉยนี่ primary key กับ auto increment เฉย